สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์คนโสด <laughs> เฮ้ย คนมีประเด็นดีกว่า ทิศทางแนวโน้ม คนมีประเด็นนะคะ random นี้ เป็นอย่างไร นะสองเหรียญ The Sun คุณมีความลังเลนะ สับสนนะคะว่าอยากจะเอายังไงดีนะคะ จะเลือกนิ่งต่อไป Hangman 10 ดาบ คุณรู้สึกความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณเจ็บทำให้เป็น toxic ดราม่าอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่รู้คุณดีลกับใครอยู่ตอนนี้นะคะ อาจจะดีลกับเด็กธาตุน้ำก็ได้มีกรกฎพิจิกทำไมความสัมพันธ์นี้ถึง toxic ก็มันเป็นสามถ้วย มันเป็น third party หรือเปล่านะคะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเจ็บมาก ถ้าเกิดจะไปต่อนะ มองไม่เห็นนะคะ แต่ยังตัดไม่ได้นะคะ ยังคิดถึงยังวนเวียนสี่ถ้วยเนาะ งานนี้อาจจะมีหนึ่งคนที่ติดความสัมพันธ์หลักหรือมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะสี่ไม้หรือเป็นคนทางไกล เป็นคนต่างชาติได้ เป็นคนไทยได้แล้วแต่นะคะเฉลี่ยเนี่ยนะเขามีการหยุดพูดหยุดคุยกับคุณไป หรือไม่ได้ติดต่อไม่ได้ดิวไม่ได้พูดคุยกันมีการบล็อกกันบล็อกใจระหว่างตัวเขาระหว่างตัวคุณนะคะสองดาบมีการปิดกั้นจากฝั่งเขาหรือตัวคุณก็ได้อาจจะปิดกั้นเขาเมื่อคุณไปรับรู้ความจริงมา แล้วตอนนี้คุณอาจจะกลายเป็นคนโสดก็ได้นะคะ อันนี้คือทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนมีประเด็นนะคะ คุณอาจจะต้องกลับมาเข้มแข็งแล้วก็ strong อีกครั้งหนึ่งเนาะไพ่ขึ้นมาชัดเจนนะคะ Temperance คุณเป็นคนเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้เองนะคะ หลังจากที่ได้รับรู้ความชัดเจนอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้สำหรับคนมีประเด็นเนาะมีการเปลี่ยนแปลงไป คราวนี้มาดูว่าไพ่จะแนะนำอะไรคุณนะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง มันเป็น toxic แบบเหมือนทาโร่หรือเปล่า Devil เห็นไหม เป็นเหมือนคู่เวรคู่กรรมกัน Devil คุณเสพติดเขาเขาเสพติดคุณมี passion ต่อกัน แต่มันยังไม่ใช่ความรักนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ Pay attention to the sign เห็นไหม มันเป็นสัญญาณนะคะเตือนมาเนาะ Pay attention to the sign คุณอาจจะเชื่อ สัญญาณเตือนอะไรบางอย่างหรือเรดาร์คุณทำงานละ ตอนนี้นะคะ หรือเขาบอกว่าใช่นะคะ Selling out คุณ อยู่ในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic เห็นไหม Selling out เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ นะคะคนคนนี้อาจจะ How teachable are you นะคะ เขาอาจจะปล่อยให้คุณโดดเดี่ยวเนาะ ในความสัมพันธ์นี้ ปล่อยให้คุณอยู่กับตัวเอง ปล่อยให้คุณ เนี่ยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความรักที่จับต้องไม่ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความรักที่ ไม่สามารถครอบครองได้เห็นไหม คนในภาพเนาะอ่ะคราวนี้มาดู นี่อีกใบหนึ่ง คุณอาจจะคิดไปเองว่ามันน่าจะเป็นไปได้ แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นไปไม่ได้ เขาอาจจะเป็นภาพลวงตาเนาะ เนี่ย feminine energy ตัวคุณอาจจะมีความเป็นผู้หญิง มีความเป็นแม่ มีความอารมณ์อ่อนไหว emotion มาเต็มนะคะ เขาบอกให้คุณ คุณเป็นคนมีความอ่อนโยนในตัวเองอยู่แล้ว นะคะ อันนี้คืออะไรนะ change เห็นไหม คุณอาจจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลง ตัวเอง เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้เองก็ได้นะ หรือตัวเขาเป็นคนที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้เปลี่ยนไปนะคะ change นะคะ นี่ไง คุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ได้ตัดสินใจเลือกที่จะโสดนะคะ แล้วก็ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปเนาะ คุณจะมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้คุณจะเจออะไรดีๆหรือเปล่า หลังจากที่ แยกย้ายกันกับความรักมีประเด็นนะคะ ที่ทางความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคละ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเป็นไปได้ มาดูว่าไพ่ Whisper of Love จะบอกอะไรคุณ นะคะ Take a chance on love คุณจะเจอความรักที่ดีกว่านี้นะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวคุณจะมีคน มามอบความรักให้คุณ และคุณจะ อาจจะได้ความรักที่แบบไม่เหมือนที่คุณเคยเจอมานะคะ เขาจะเข้าหาคุณเองความรักของคุณในอนาคต เขาจะเป็นคนฝ่าย action เข้าหาคุณ take care คุณนะคะ แล้วคุณก็จะมองความรักเปลี่ยนไปเลยนะคะ เมื่อคุณได้เจอความรักของคุณเองนะคะ ความรักแท้ของคุณ Consider your boundary look at how commit you are to love จะมีคนมาขอคุณเป็นแฟนในอนาคต Listen with your love your heart นะคะ ให้ฟังเสียงหัวใจของคุณนะ ในอนาคตนะคะ มันจะเป็นความรักที่ดี ขอให้คุณเชื่อนะคะ ว่าคุณมีคู่ของคุณ have fair เนาะ ความเชื่อความศรัทธาในความรักจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง จะมีคนที่ต้องการคุณจริง ๆ แล้วก็ take action และพยายามนะคะ ให้คุณเป็นคู่ชีวิตเป็นแฟนของเขาได้นะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ